พิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฝึกซ้อมครั้งที่ หนึ่ง วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝึกซ้อมครั้งที่ สอง วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝึกซ้อมใหญ่วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก มสว ประสานมิตรในวันฝึกซ้อม สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอความร่วมมือบัณฑิต และผู้มาร่วมแสดงความยินดี เดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชน และสามารถจอดรถได้ที่อาคารจอดรถบุคลากรชั้นใต้ดิน ซึ่งที่จอดรถมีจำนวนจำกัด และไม่เพียงพอต่อการรองรับทุกๆท่าน อาจทำให้ได้รับความไม่สะดวก มสว องครักษ์ ในวันฝึกซ้อม สิบสอง สิบสี่ และ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มหาวิทยาลัยได้จัดเตรียมจุดจอดรถสำหรับบัณฑิต และผู้มาร่วมแสดงความยินดีไว้ในจุดต่างๆ ดังต่อไปนี้ ลานจอดรถบริเวณสนามรักบี้ ลานจอดรถชมพูพันทิพย์ ลานชงโค ลานจอดรถราชพฤกษ์ ลานจอดรถหน้าโรงเรียนสาธิตมสว องครักษ์ ลานจอดรถในโรงเรียนสาธิตมสว องครักษ์ ซึ่งที่จอดรถมีจำนวนจำกัด และอาจไม่เพียงพอต่อการรองรับทุกๆท่าน และอาจทำให้ได้รับความไม่สะดวก โดยในวันพระราชทานปริญญาบัตร วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอความร่วมมือทุกท่านให้เป็นพื้นที่จอดรถสำหรับบัณฑิต โดยจะสามารถนำรถออกได้จากลานจอดรถหลังเสร็จสิ้นพิธีแล้ว โดยมหาวิทยาลัยได้จัดรถสวัสดิการสำหรับบัณฑิตและคณะกรรมการในวันซ้อมใหญ่และวันพระราชทานปริญญาบัตรไว้บริการ โปรดเผื่อระยะเวลาการรอรถและการเดินทาง สำหรับผู้นำรถเข้ามาส่งบัณฑิต สามารถวนรถเข้ามาส่งบัณฑิตณบริเวณจุดที่กำหนด และวนรถออก และสามารถวนรถเข้ามารับหลังจากเสร็จสิ้นพิธี ในวันฝึกซ้อมใหญ่ บัณฑิตและผู้มาร่วมแสดงความยินดี ต้องผ่านจุดคัดกรองในบริเวณต่างๆที่มหาวิทยาลัยได้กำหนดไว้ และปฏิบัติตนตามมาตรการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด โดยจุดคัดกรองมี ห้า จุดดังต่อไปนี้ หนึ่ง วงเวียนหน้าเรือนไทย สอง ทางเดินระหว่างห้องสมุดตรงข้ามคณะกายภาพบำบัด สาม ทางเดินระหว่างห้องสมุดและอาคารพื้นฐาน สี่ ระหว่างอาคารปฏิบัติการ เอ ไอ และศูนย์วิจัย หนึ่ง ห้า ข้างร้านเซเว่นอีเลฟเว่น โรงอาหารสโมสรคณะวิศวกรรมศาสตร์ โดยบัณฑิตต้องเข้ารับการตรวจ เอ ที เค ตามจุดที่กำหนด ในวันพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตจะต้องผ่านจุดคัดกรองในบริเวณต่างๆ ที่มหาวิทยาลัยได้กำหนดไว้ และปฏิบัติตนตามมาตรการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด มหาวิทยาลัยได้จัดเตรียมหน้ากากอนามัยสำหรับบัณฑิตได้เปลี่ยน รวมถึงเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ล้างมือในจุดต่างๆ ก่อนเข้าสู่บริเวณพิธี รวมถึงบัณฑิตจะต้องทำการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ให้เป็นไปตามประกาศของทางมหาวิทยาลัย ในวันฝึกซ้อมใหญ่และวันพิธีพระราชทานปริญญาบัตร จะอนุญาตให้ผู้ปกครองและผู้ร่วมแสดงความยินดี เข้าในพื้นที่จัดพิธีและพื้นที่โดยรอบ ก็ต่อเมื่อพิธีการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว โดยผู้มาร่วมแสดงความยินดีหรือผู้ปกครองต้องผ่านการคัดกรอง และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด สามารถติดตามประกาศข่าวสารและข้อมูลเกี่ยวกับพิธีพระราชทานปริญญาบัตรได้ที่ เอส ดับเบิลยู ดอท ทูเดย์